สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ อ่าติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ค่ะฝนเริ่มซาแล้วนะคะพ่อล้วนก็รีบตัดหญ้าเลยนะคะแม่เนาะเพื่อจะ ได้ให้กับอ่าห้าสาวของเรานะคะวันนี้ โอ้ยพ่อเอ๋ยฝนตกมืดมาเลยค่ะแม่ค่ะฝนตกลอยเลยค่ะ อีกแล้วไม่หยุดแน่นอนเลยนะคะแม่ แต่จะไม่หยุดนะคะแม่ค่ะ โอ้ยฝนตกหนักนะคะแม่ ฝนแบบโปรยๆนะคะแม่ค่ะเริ่มซาบ้างพ่อล้วนก็เลยรีบมาตัดหญ้าให้กับห้าสาวของเรานะคะ ต้องสู้ค่ะแม่ดูค่ะ หญ้าตรงนี้ใกล้หมดแล้วพ่อล้วน หญ้าใกล้หมดแล้วนะคะแม่นะคะ หญ้าใกล้หมดแล้วนะคะนี่นะคะ ก็มาดูตรงนี้เลยนะคะแม่ ที่ตรงนี้นะคะแม่ค่ะก็ปลูกหญ้านะคะดูค่ะฝนมาแค่หนึ่งคืนกับ หนึ่งวันนะคะแม่ค่ะท่วมเลยนะคะ ท่วมแล้วนะคะ ดูค่ะ ท่วมแล้วนะคะแม่นี่นะคะ แม่เห็นนะคะ หญ้าถ้าแบบท่วมอย่างนี้ หญ้าก็ไม่รอดนะคะแม่ค่ะเขาจะเฉาๆแล้วก็ตายไปนะคะแม่ ก็เลยอ่าพอรู้นะคะก็ตอนนี้หาคะแนนนะคะแม่หาคะแนนอ่าเพื่อที่จะถมที่ตรงนี้นะคะปลูกหญ้านะคะคุณแม่ค่ะปลูกหญ้านะคะหาคะแนนถมที่ปลูกหญ้านะคะ ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ที่ทุกท่านนะคะที่เมตตานะคะครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะแล้วก็แม่ๆนะคะสามารถอุดหนุนอาหารน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจได้นะคะ ช่วงเย็นนะคะแม่ฝากเป็นกำลังใจให้กับห้าสาวของเราด้วยนะคะแม่ค่ะนี่นะคะที่ตรงนี้ค่ะท่วมค่ะแม่ดูค่ะฝนมาแค่หนึ่งคืนหนึ่งวันก็แบบท่วมหมดเลยนะคะท่วมหมดเลยนะคะแม่ค่ะก็จะถมที่ตรงนี้นะคะแม่ถมที่ที่ตรงนี้ให้กับห้าสาวย่าได้ปลูกไปเนี่ยปลูกแล้วนะคะแม่แต่ อ่า ก็เลยคิดกับพ่อล้วนว่าอ่า อาจจะอ่า ต้องถมที่นะคะแม่แม่ค่ะถมที่ปลูกหญ้าให้กับน้องๆของเรานะคะ นี่นะคะ ยาวถึงนู่นเลยนะคะแม่ นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็ยังไม่ถมนะคะแม่ก็มีด้านหลังด้วยนะคะที่จะถมที่ปลูกหญ้านะคะ นี่ค่ะฝากแม่ใจบุญนะคะ ร่วม ป้อนอาหารน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจหรือจะสมทบคะแนนช่วยครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจได้นะคะแม่ค่ะเพื่อที่จะปลูกหญ้าให้กับน้องๆนะคะ เพราะน้องต้องกินค่ะเราก็ไม่มีที่ปลูกกันนะคะแม่ค่ะเนาะที่แถวนี้ก็เป็นละแวกนานะคะเราก็มีที่ปลูกค่ะก็มีที่ตรงนี้นะคะที่สามารถถมที่ได้นะคะก็ปลูกหญ้าให้กับน้องๆนะคะก็ ฝากแม่ใจบุญนะคะเมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าที่พอใจด้วยนะคะแม่ค่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> พ่อรู้ไหมโอ้ย นี่ค่ะ สู้ๆพ่อล้วน หนาวก็ต้องสู้นะคะแม่นี่แบบฝนเริ่มซานะคะ เมื่อกี้ไปจับปลามานะคะพ่อล้วนไปจับปลามาไหวไหมพ่อล้วนอ้าว เมื่อกี้ไปจับปลามาฝนเริ่มซารีบมาตัดหญ้าเลยนะคะแม่ ไปหาปลามานะคะเมื่อกี้ ตอนนี้สาวๆก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะแม่ๆนะคะสาวแม่ไม่ได้ออกไปนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะแม่อยู่ที่นี่กันนะคะแม่ค่ะไหวไหมพ่อล้วนไหวไหมเอ้าเอ้าไหวไหมเอ่ยไหวไหม ไหวไหม <laughs> ไหวไหมพ่อล้วน โอ้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะแม่ค่ะ เดี๋ยวช่วยพ่อล้วนก่อนนะคะแม่ อ่าอ่าพ่อล้วน เอ้ย ลื่นอ่ะ โอ้ยดูเด็กๆอยู่กันนะคะแม่ ดีนะคะที่แบบมีหญ้าใกล้ๆพอได้ตัดให้กินค่ะ ถ้าไกลนี่โอ้ยน้องสงสัยไม่มีอะไรกินเลยนะคะ เปลี่ยนหลักให้อยู่ใหม่นะคะแม่แม่ตรงน้องอยู่ไม่ได้เนาะแฉะหมดเลย หาที่อยู่ให้หนูใหม่ อยู่ได้ไหมลูกอืมอยู่ตรงนี้เนาะเปียกฝนเนาะลูกเนาะ อยู่ตรงนู้นแฉะหมดเลยนะคะแม่ค่ะ ตรงน้องลูกเคยอยู่แฉะมากเลยนะยิ่งฝนสาดตรงแม่แก้ตาแฉะเลยนะคะแม่โอ้ยดูค่ะ แม่แก้ตาค่ะ เป็นยังไงลูกจะนอนเล่นเหรอคะอยากนอนก็นอนไม่ได้นะคะแม่เนาะ ไม่ต้องให้พ่อล้วนทำอะไรแล้วค่ะแม่ไปกันแล้วพี่กลัวน้อง น้องก็ไม่ได้นอนโอ้ยน้อง เฉะมากค่ะแม่แม่ ถนนนี้เฉะ เลยนะนี่ค่ะ เป็นยังไงคะรีบเปลี่ยนให้หนูใหม่นะให้พ่อเปลี่ยนให้ไหมลูก ไม่ได้นอนแล้วพี่กวนแล้ว พี่คนเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไม่พลาดการใดก็ขอติดตามด้วยนะคะ ขอสวัสดีของเราในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ